ด้านใน
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อการเปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟเนาะแล้วก็เป็นงานเอ่อที่ชื่อว่า
อืม
Nespresso Me Moment นะครับผม Exhibition ก็เหมือนเอาจริงๆอ่ะเหมือนเราเอ่อช่วงเนี้ยเรามีคอนเซปต์ที่ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเราทำงานกันแบบเร่งรีบเนาะ
อืม
วันเนี้ยก็เหมือนเป็นการมาชมงาน art ในตัวด้วย แล้วก็มีคอนเซปต์ที่ว่า Coffee is an art ก็คือเอ่อกาแฟก็คืองาน art ชิ้นหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม เรียกว่าข้างในมีมุมถ่ายรูปเยอะขนาดไหน
เยอะมากครับเยอะมากอ่ะจริงๆเอ่อถ้าใครที่คุมโทน ไอ จี หรือว่าคุมโทนโซเชียลมีเดียก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้เลย แล้วก็เอาตามที่อ่าทุกคนอ่ะต้องการได้เลย เพราะว่าทุกที่สวยหมดเลยครับ
เขามีไอคอนของเขาด้วยน้องอะไรนะน้องชาลอต
ใช่น้องชาลอตครับน้องชาลอตจริงๆวันนี้น้องเปลี่ยนชุดนะครับจริงๆน้องเป็นชุดสีฟ้าปกติ
อ่า
แต่ว่าวันนี้น้องเปลี่ยนมาเป็นชุดสีน้ำตาล ซึ่งแบบเปลี่ยนคอนเซปต์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะสุดท้ายให้ฝาก
ครับยังไงก็ขอฝากงานนี้ด้วยนะครับผม Nespresso Me Moment นะครับ Exhibition นะครับก็งานจะจัดนะครับผมวันที่ สามถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ M Sphere นะครับผมใครที่ว่าง หรือว่าอยากเอ่ออยากจะมีเวลาว่างกับครอบครัว หรือว่าก็สามารถพาทุกคนมาได้ที่ M Sphere นะครับผม
อ่าล่าสุดเป็นไงฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆสองร้อยใช่ไหมสองร้อยห้าสิบไหมฮะหรือว่า
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็นเอ่อเรียกว่า showcase แล้วกัน
อ่า showcase
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
อืมมันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับ โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลย
อือฮึ
ภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จอะ
อืม
วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วมันก็สำเร็จแล้วครับผม
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตาลื่นหรือปลื้มปิ่มตื้นตันใจยังไงบ้าง
โอ้ มันมันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่เจ็ดขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีคโตมาขนาดเนี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ก็เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคก็ก็มีมีเสียน้ำตาเพราะว่ามันมันมันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคด้วย
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคอะไปเช้ามากใช่ไหมครับทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็นน่ะมันมันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆครับ
แต่ว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
เตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมาห้าปีเนาะ
อืม
แล้วแล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับ
อืมแต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะสองร้อยห้าสิบคนกดทันสิบวิเอง
โอ๊ย ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพีคเองอะไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบสิบวิอะไรเงี้ยครับคือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือ ขายได้อะพีคก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพีคมากๆครับ
ครั้งหน้าจะมีอีกไหม
ครั้งหน้าจะมีอีกครับอ่าแต่ว่าพีคก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซปต์ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะ
อือฮึ
ก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้งสองครั้งสามครั้งสี่แน่นอนครับ
เริ่มวางแผนไหมเพราะว่าแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไร
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่
อะฮะ
support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แต่ปลายปีงี้ไงเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างงี้ไง
อู้เอาจริงๆอ่ะ อาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ
อา
อ๋อ
ครับเพราะว่าพีคก็ตั้งคือพีคได้ spoil เพลงที่พีคจะปล่อย
เออ
ใน showcase นั้นแล้วแหละ
อืม
แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่สี่ของ เนี่ย quarter ที่สี่ของปีนี้ให้ได้ครับ
แต่อันที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่าได้หรือว่ามี
เอ่อ จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง วี ไอ พี ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมีห้าปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยพีคมาครับ ครับ
ที่เราบอกว่าเราจะพักพักร่างอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับผม
อ๋อนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแบบ <laughs> พี่ขอนอนก่อน
อืม
เพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันครับทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้เองด้วยครับผม
แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหม
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน
ที่มีแก๊ป
แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางทางช่องสามก็น่าจะแจ้งเองแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับผม
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเยอะพอสมควรครับ ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อะอย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่เออ
ครับ โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
กับ showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจไหมครับ
เออไปให้กำลังใจครับทั้งอ่าใครใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนต์เนาะ พี่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรเงี้ยฮะก็อาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรเงี้ยครับก็มีพี่เซนต์เป็น Special เอ็ม ซี ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็เอ่อมีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพีคเองด้วยเหมือนกันครับ
แต่พีคไปแฟนเขาก็แบบเออจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วม งานด้วยวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็ก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในในงานวันนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อันนี้เราได้ชวนเขาไป
ครับ อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขา
ได้ชวนเขาไปหรือว่า
ล่วงหน้าเลย
เออชวนครับชวนชวนชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีโอบางทีอะเอ่อผู้ใหญ่บางท่านพี่ไม่มีโอไม่มีโอกาสได้ได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายามพยายามเอ่อเชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ก็ได้ชเชิญมิ้นท์ไปด้วยเหมือนกัน กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะดูแบบ
ครับผม ครับ
สนิทสนมดูหวาน
อ๋อ
หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
มันมากกว่าเพื่อนไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ ลือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างอย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าเอ่อคนก็ให้ความรักกับอะทั้งอาศิระแล้วก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นท์เองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วย
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็นอกเราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนต์แล้วก็ทั้งมิ้นท์เองด้วยครับ
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
<laughs> มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่า เอ๊ะหรือว่า
มันเหมือน
<laughs>
ยังไง
เพื่อนๆเราแซวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อาก็ที่แซวๆก็ก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ให้เห็นคลิปเราคือไม่ไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างงี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันครับ
แสดงว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่าหลุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยครับไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
เออนี่คือ
สองคนนี้คือมีพิรุธ
เขา
แซว
สุดนะ
เลิกลักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
เออเลิกรักสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพีคแหละคือเราเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบแก๊งอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มีหยุมหัวเตะเตะเอ่อเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ครับ
อะไร
อาไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาคนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเลาที่เราแบบอยู่กับมิ้นอะไร
เอาพูดตรงๆเขินนะครับเขินก็คือในในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยฮะเราพีคจะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะทุกครั้งที่แบบเราเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบแบบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่จะอาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรละชื่อด้อมเฮ้ย ครับผม แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อนไหมคะ
ครับ โอ้โห
การพัฒนาค่ะ
ก็ เอาจริงๆทุกคนบอกหมดแหล้วว่าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่าณตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วอะก็ก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปครับ ครับ
เขาจะถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ฟิตซ้อมอ่ะว่าคอนเสิร์ตดวงใจเทวพรหมอ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างซ้อมถึงไหนแล้ว
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ ก็คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเอ่อเทวพรหม fan con After Party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพี่ก็เอ่อมีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนตืบ <laughs> ครับผม
แต่คู่อื่นเขาก็
อย่างแฟนๆจะได้เห็น
spoil กันหมดแล้วนะ
เอา spoil กันหมดแล้วเหรอฮะ spoil อะไรว่าอะไรบ้างครับ
เออ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกเออ เออ
พี่ก็จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับแล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
อันนี้รู้แล้วอันนี้
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหนครับ
มีสลับลงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างนี้
เอ่อสลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับผมทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัวเอ่อเอ่อตัวแสดงแล้วเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างงี้ครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคนแล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับผม
อย่างอย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างคู่ไมกี้เขาเรียกคู่ยุมหัวคู่เราคู่อะไร
อ่า ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เขาเขาแบบเขาแง่แม่งอนอะไรแบบนี้ไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันครับก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีเอ่อบัตรที่มันเป็น live stream หรือว่าเอ่อดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในเอ่อ ซี เอส สาม เอ่อ ซี เอส สาม Thailand หรือว่า สาม plus นะครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะเอาหลังจากคอนเสิร์ตนี้ก่อนแล้วค่อยพัก
ครับ นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็
ค่อยพัก
ค่อยค่อยลุยของตัวเองต่อ
อ๋อ โอเค
<laughs> อะไรแบบนั้นแต่ว่า
สรุปไม่ได้พักนะ
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลยครับ
นี่ขายของไปจบ
ได้